ไง
Enemy sniper eliminated.
เป็นไงเฮ้าเหรอ <laughs> โอ้ย
Hostiles dropping into the area. Watch.
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนกระสุนทำเหี้ยอะไร อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไอ้เหี้ยพี่เปลี่ยนกระสุนอีกอะ เออ ไอ้สัตว์โดนอีกคนอีก
Primary target is down.
เออแต่พี่ไปพลาดตอนเปลี่ยนกระสุนอย่างเงี้ยแหละ เพื่อนอยู่ไงลงกันแหละ โอ้โหมันลงตรงนี้เลยเหรอวะ ไหนวะคนอะอยากยิงคนอะ มันมีคนไหมเนี่ยหมดห้องเนี้ยตรงเนี้ยโอ้มี เอา สัตว์ <laughs> หาตึกอยู่กับบิ๊ก
Requesting recon overhead.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
ข้างตรงนี้ตัวนึงนะระวังนะ
Moving here.
โดนยิงเลยเพื่อนอะ อยู่แถวเนี้ย
Moving to my mark. Moving here.
เรียบร้อย หากอก่อน
Hostile UAV active.
เรียกยังเรียก
Bingo fuel. RTB at this time.
บ้านกระสุนปะ มีคนมา
Semtex! Took a round! Using
สัตว์จะไปบ้านกระสุนไม่ไปไม่ไปละ อ้าว
Enemy soldier incoming. Be advised, gas drop is inbound.
สัตว์อย่างเถื่อนนะเนี่ย สัตว์ เขาเถื่อนเราอะ ไปบ้านกระสุนไปไปกัน มันอยู่ข้างบนหมดไม่รู้ เพื่อนมาเพื่อนมา เข้าในบ้านนะพี่เข้าบ้านก่อน อยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน โดนอยู่ข้างบนหัวเราเลย ดาว แต่ไหนไม่เกี่ยวเพื่อนแต่ไหนไป ไอ้เหี้ยบิ๊กกระโดดแต่ไหนยิงแล้ว จะนายอยู่ในตึกที่เราลอดมาตอนแรกอะบิ๊ก
Throwing drill charge!
Enemy dropping into the AO.
Hostile UAV overhead.
เหี้ยไป ไอ้สัตว์งงเลยว่ากูใช้ปืนอะไรกันอะ อยู่ยอดตึกอะ ได้แค่ดาว ไอ้ได้แค่เกาะแตก ดาว
They tagged me! Using drill charge!
เฮีย ไอ้สัตว์อย่างเกรียนแล้วอะ
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
เพื่อนเราแม่งแตกตลอดเลยเฮีย
I'm hit! Target area marked! You're cleared hot!
Copy. Phoenix 2-3 on approach.
Ist tot!
ที่สัตว์ <laughs> ไว้ไปเลยเฮียตัวนี้
No hits on that run.
นี่อย่างมันนี่สัตว์ โอ้โหวิ
Contract.
ก็ใช้ได้ปืนเนี้ยใช้ได้เนาะ
Complete contract to secure payment.
ไอ้เหี้ยออกไปเหรอหรือจบเลย จบแล้วเหรอมันเขียนไว้อะมันไว้ได้ไงวะ ตายเยอะเกินไปเหรอ